400 เยนนี่แพ็คละ 90 บาท ซูชิ 600 เยน 500 เยน
そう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 。
เป็นตลาดที่ถูกที่สุดในโอกินาว่าแล้วมั้งเนี่ย นี่บรรยากาศเขาจะมีแบบว่าขายปลาสดๆแบบนี้เลยนะคะ คนโอกินาว่าก็จะมาซื้อกันนี่เห็นปะถูกมา
ใช่ตลาดจริงๆ
ก แนะนำตลาดนี้ถ้ามาที่โอกินาว่าอย่าลืมพลาดนะคะ
どうもどうも
มาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดี はいはい
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โอกินาว่า
はいよ。沖縄
และในเมื่อมาโอกินาว่าฤดูร้อนแบบนี้ ตลาดนั่นเองค่ะที่นี่คือตลาด
乾杯ตลาด
local ที่คนโอกินาว่ามาซื้อของกินกันที่สำคัญราคาถูกมา
はいよ。ねถูกมากจริง
ก เรียกว่าสองคนมีแบงค์เทา มีทอนนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะถูกขนาดไหน ยังไม่เคยรีวิวเป็นครั้งแรกไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
行きましょう。
ตอนนี้เรามาที่ตลาดแล้วนะคะ สุดยอด ตลาดอยู่ในเมืองนาหะเลย แล้วแบบเป็นตลาดปลาจริง ๆ ซึ่งเป็นตลาดสดที่คนโอกินาว่านะคะ หรือว่าคนนาหะเนี่ยเขาก็มาจับจ่ายซื้อของกัน แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่นี่เนาะ แต่ก็สามารถมาได้ เพราะว่ามีของกินเยอะมาก ดูนี่ดูนี่ดูนี่
มากจริงๆ
วิอันนี้จะเป็นซาชิมิ ซาชิมิแบบว่าเขาจะหั่นไว้เลย ใส่แบบเป็นแพ็คไว้เลยอะ
ใช่3
สามารถกินได้
1,000 เยนถูกมาก
อุ้ยดีมาก เดี๋ยวเราเดินดูทั้งตลาดก่อนว่ะ
はいよ。
ทุกคนดูซาชิมินะคะ แพ็คหนึ่งถูกมาก 400 เยนนี่ 400 เยน เป็น rate เงินตอนนี้ประมาณแพ็คละ 90 บาท ทุกคนซาชิมิแพ็คละ 90 บาท แต่เห็นป้ายป่ะ ถ้าซื้อ 3 แพ็คอะ1,000 เยนถูกไปอีก 3 แพ็คจะอยู่ที่ 230 บาท
ถูกมาก
สุดยอดถูกมาก ถูกแล้วยังลดไปอีกอะทุกคนแล้วดูมีซูชิด้วยจ้าถูกมาก เป็นตลาดที่ถูกที่สุดในโอกินาว่าแล้วมั้งเนี่ย นี่บรรยากาศเขาจะมีแบบว่าขายปลาสดๆแบบนี้เลยนะคะ คนโอกินาว่าก็จะมาซื้อกันนี่เห็นปะเป็นตลาดจริง
ใช่ตลาดจริง
ๆ นี่พวกร้านค้าต่างๆก็สามารถที่จะมาซื้อได้ เนี่ยพวกโอ้ยถูกมากทุกคนดู
ๆโอ้โห
3,500 เยน เป็นเงินไทยประมาณ
プラスนิดหน่อยだから750
750 บาท เฮ้ยใหญ่มาก นี่เทียบกับแพ็คนู้นใหญ่มากกินไงให้หมดอ่ะ นี่หลักร้อย เยอะมากอ่ะ
เยอะมาก
อุ้ยทุกคนร้านนี้จะมีแบบเป็นเหมือนข้าวกล่อง มีแบบนี้ อุ้ยนี่ถูกมาก 800 เยนอุ้ยตายแล้วประมาณ 180 บาทเองอะนิจิซูชิ 600 เยน
ถูกมาก
600 เยนถ้าเป็นตอนนี้ก็ตกประมาณ
130 บาท
130 บาทกินซูชิได้ทั้งกล่องเลย
โอ้ย ถูกมาก
ถูกมาก ตลาดนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เรียกว่าด้วยความที่อยู่ในนาหาเนาะนักท่องเที่ยวอย่างเราก็สามารถมาได้เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวกิ๊กบอกวิธีการเดินทางมาให้แต่ถ้าง่ายสุดถ้าใครเช่ารถเที่ยวโอกินาว่าก็ <laughs> ขับรถมาได้เลย
อืม เจ้าเลยสบายสุด
สะดวกสบายมากๆตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้กินอาหารเช้ามาเลยนะคะเพราะว่าอุ้ยแล้วดูโซนนี้ทุกคน
อันนี้คนปกติเข้ามาได้นะครับ
อ๋อนี่โซนคนปกติเข้าไม่ได้เฮ้ยมิจินี้อะไรอ่ะ
อันนี้ปลา
หินหรือปลา
อะไรนะปลาคาจิกิหรือเปล่า
อุ้ยทุกคนเหมือนหินเลยอ่ะ
สุดยอด
นึกว่าไม้นี่เป็นปลาสนุกมากมีอะไรแบบว่าแปลกๆให้ได้ดูนะคะนี่อันนี้จะเป็นโซนเหมือนกับว่าเป็นปลาเขาจะมีการแล่ปลาที่นี่ถ้ามาเช้าๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะมาดูได้แต่ตอนนี้มาเที่ยงแล้วนะคะตื่นก็10 โมงแล้ว อุ้ยดีมาก ทุกคนนี่ซาชิมินะคะเขาจะเขียนไว้เลยนี่คือปลาอะไรปลาอะไรนี่ปลามากุโระนะคะปลาอะไรวะน่ะ
อันนี้ปลาไทย อากามาจิอิราบุจา
อากามาจิ
ของโอกินาวะนะครับ
อันนี้จะเป็นปลาของโอกินาว่านะคะเมจิบอกมาแบบนี้นะคะ นี่แล้วปลาหมึก ถูกมากอะ
ถูกเนาะ
ถูกทุกอย่างเลยอะ
ถูกมากจริงๆ
อุ้ยแต่มีแบบว่าบางร้านเริ่มปิด นี่มีบางร้านเริ่มปิดเป็นเพราะว่าเรามาช้า ตอนนี้กิ๊กมาเที่ยงนะคะเที่ยงเนี่ยร้านเปิดประมาณ 70% แต่ว่าถ้ามาเช้ากว่านี้สักแบบ 8-9 โมงอะไรเงี้ยจะเปิด 100% เลยนะแล้วก็สามารถดูแล่ปลาได้อุ้ยมีแบบนี้ด้วยเพิ่งเห็นนี่
ใช่ มีปิ้งย่างของ
อุ้ยอันนี้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะคะ อุ้ยเหมือนของปลอมอ่ะของปลอมถูกแล้ว
อันนี้ของ ข้างหลังข้างหลังคนจริงข้างหลังคนจริง
เหมือนของปลอม คือฉันดูผ่านกล้องไงฉันยังไม่ได้ดูตาเปล่าแล้วคือเหมือนเห็นอะไรก็คือดูผ่านกล้องแล้วก็ดูในกล้องมันเหมือนของปลอมแล้วชะโงกหน้าไปอ้าวของปลอม
ใช่แต่มีปูตาบาคุณตัวใหญ่ด้วย
นี่ของจริงอยู่ในตู้นี้นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นกุ้งนะคะกุ้งย่างอันนี้เป็นของจริงแล้วแล้วก็จะมีปลาหมึกอันนี้ด้วยอุ๊ยอันนี้แบบเหมือนกุ้งแบบว่าห่อ
คุณทอด อืม
อะไรเหมือนหมี่อะไรสักอย่างนะกุ้งทอด นี่มีแบบนี้โอ้โหกุ้งมีหลากหลายมากที่นี่เขาแบบกินกุ้งกันเนาะ นี่นะคะมีปลาลงปลาไหลย่างนะนี่ lobster อันนี้ของจริงแล้วนะจ๊ะเมื่อกี้ดูของปลอมมาอุ้ยกุ้งนี้ใหญ่มากมิจิ นี่กุ้งอะไรอ่ะ
คุณไทกา
กุ้ง tiger อุ้ยตัวใหญ่มากแล้วมีขาปูด้วยนะคะ
เนี่ยใหญ่จริงๆเนี่ยคนตาบานะครับ
โอ้ถูกมากนี่กุ้งอันนี้น่ากินมากอ่ะเฮ้ยมิจิร้านนี้ขายหอยเหรอ
ร้านนี้
มิจิมีหอยนางรม ร้านนั้นขายอะไรคะ
มีคือหอยนางรมหอยเชลล์
โอ้มีของสด
หลายๆอย่างสดๆ
โอ้อันนี้เป็นแบบสดๆนะคะแล้วก็ย่างกันแบบสดๆนะคะเทำตามเมนูอย่างนี้เลย อุ้ยทุกคนดูมีหอยนางรมสดๆเลยอะ
สุดยอดน่ากินมาก
แล้วตัวใหญ่มากเอ้ยเดี๋ยวเราซื้อดีกว่า
ตัวใหญ่จริงๆ
ตัวใหญ่มากทุกคนดู แพ็คหนึ่งนะคะประมาณ300 บาท3ตัวตกตัวละ100ตัวใหญ่มาก แล้วก็แบบโอ้โหสารพัดหอยอันนี้มีหอยเชลล์ หอย อะไรเนี่ยไม่จี
赤西
อากานิชินะคะ
แล้วก็มีซูช้
โอ มีซูชิซาชิมิ
ิข้าวหน้าปลา
เยอะมาก อันนี้คือบรรยากาศตลาดนะคะ
ดีวะ
จริงๆคนก็ยังเยอะอยู่นะเที่ยงเที่ยงเนี่ย
คนเยอะ
ใช่คนก็ยังเยอะอยู่ โอ้ร้านนี้แบบ คนจีนมา
ใช่
มีข้อแนะนำ พวกร้านแบบว่าพวกซาชิมิที่หั่นไปแล้วนะคะ ถ้าเข้ามาในตลาดแล้วนะให้เดินไปทางขวา ถ้าทางขวาเนี่ยจะเป็นร้านที่แบบว่าคนญี่ปุ่นนะเขาไปกินกัน ราคายังไม่อัพราคาแบบปกติเลย แต่ถ้าเป็นด้านซ้ายอะจะมีบางร้านประมาณแบบว่า2ร้านที่เหมือนกับ ตีตลาดจีนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแบบจะเข้าใจง่ายมาก เพราะว่าจะมีลูกค้าคนจีน มุงอยู่แต่ร้านเฉพาะเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ไปร้านที่ไม่มีก็ได้ ก็จะได้ราคาแบบกิ๊กสังเกตราคาและราคาไม่เหมือนกันด้วย เออนะคะ ก็ลองดูเนาะ แล้วไม่จีพากิ๊กไปไหนเนี่ย
อีกหนึ่งตลาด
ฮะ เมื่อกี้เราอยู่ในนี้ทุกคน อันนี้คือตลาดนะเนี่ยบรรยากาศ อันนี้คือออกมาแล้ว
ใช่
ไปไหน ตรงไหน
เดินไปนิดหน่อยอันนั้นอันนั้น
อันไหนอ๋อที่มีป้ายเหรอ
ใช่นะฮะมากุโรอิจิบะ
อ๋อ ตรงนั้นก็มีอีกหนึ่งที่
แต่มิจิก็ไม่เคยไปนะครับก็เลยอยากไปดู
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร
ใช่ไป
ไม่รู้ว่าเปิดอยู่ด้วยหรือเปล่านะ
<laughs> ใช่
เห็นหน้าตลาดแล้วจ้า ยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นยังไง เพราะว่ามาครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่อยู่
โอ้ ดีเหมือนกันเนาะ
ดีนะ
มีมิจินี่ก็แบบว่าเหมือนเดินตาม คนญี่ปุ่นก็ถูกแล้ว
โอ้
ว้าวไปในหนึ่งตลาดอ๋อก็จะมีร้านคล้ายๆเมื่อกี้ แต่เหมือนกับว่าเล็กกว่า
ใช่ไม่เคยมา เล็กกว่า
อยู่โซนข้างหลัง ถูกกว่าด้วยไหมดูอารมณ์แล้ว อุ้ยมีข้าวหน้าด้วย
โอ้ คานาปลาดิโคถูกมาก
อุ้ยถูกมาก ถูกกว่าเมื่อกี้อีก นี่600อันนี้ถ้วยละ800เยนนะคะ อุ้ยเยอะมากอ่ะเอ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะถูกกว่าเมื่อกี้ไหม
อืมน่าจะ
นิดหน่อย
บางอันถูก
บางอัน
บางอันพอๆกันแต่
อ๋อ แบบไม่ได้ต่างมากเนาะ
เดินมานิดนึงก็เดินสองที่ดีกว่า
เออ อุ้ยแต่เรามาช้าเริ่มปิดแล้วนะ
อืม
อุ้ยน่ากินอุ้ย
น่ากิน
อุ้ยทุกคนที่นี่ถูกกว่าว่ะ
สวัสดี
อันนี้แนะนำแพ็ค800เยนเนี่ยเห็นว่า200แต่ดูนี่ค่ะ แกดูโฮมมากุโระให้เป็นลูกเต๋าแบบนี้เลย น่ากินมาก พี่เจซื้อมายัง
ซื้อมาเลย
เรียบร้อยเมื่อกี้800เยนนะคะ โคตรดีอ่ะ
เออ อันนี้ถูกมากนะ
เออ
เนี่ยว่าฮงมากุโรด้วย
โฮมมากุโระนี่คือปกติแพงที่สุดใช่ไหม
ใช่แพงมากแต่อันนี้ใส่เยอะก็500เยนไม่ใช่ 800แต่อันนี้ก็น่ากินต้องซื้อ
800 แล้วมีอีกร้านหนึ่งอันนี้จะเป็นซาชิมินะคะ นี่500เยน มาดูปลา
ซื้อ
น่ากินมาก ดูนี่ โอ้โห ไขมันแทรกดีมากอ่ะ จะรออะไร เอาไหนดีนะ อันนี้ไหม อันไหนดีวะ อันนี้แหละอ่ะ นี่
โอเค
สรุปเรามาจบที่ตลาดสองว่ะทุกคน
โอเค
เอาไปไม่ใช่จ่ายตังค์ ตอนนี้ไปที่ชั้น2อันนี้นะคะเช็คเมื่อกี้สดๆร้อนๆถามจากพ่อค้าแม่ค้าข้อมูลจริงแท้แน่นอนโซนด้านหลังนะคะที่เรามาในตึกนี้เนี่ยจะเป็นตึกที่เปิดใหม่เป็นโซนใหม่นั่นเองทุกคนแล้วก็ต่างชาติคืออันนี้ไม่รู้เลยคือเขา ก็น่าจะไม่รู้อะเพราะว่ากิ๊กก็ไม่รู้ถ้าไม่จิไม่พามาและชั้น2ที่มานี่ จะมีห้องให้นั่งกิน
มีห้องแอร์ด้วย และ
เป็นห้องแอร์
มีข้างนอกด้วย
อุ้ยข้างนอกก็มีแต่ข้างนอกจะร้อนหน่อยนะ
อืม
ถ้าแล้วที่ทุกคนเมื่อกี้ตอนที่ซื้อ ซูชิมิจิบอกว่าขอโชยุกับตะเกียบด้วยเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่มเขาบอกว่าชั้น2นี่มีตะเกียบกับโชยุให้ฟรี
สุดยอด
ตกลงก็คือมานั่งกินด้านนอกนี่ ซื้อมาแล้วนะคะน่ารักมากอะทางร้านอะเราซื้อซาชิมิอะเขาใส่น้ำแข็งมาให้ด้วยอะ เขากลัวว่าซาชิมิเราจะเสีย ทีแรกจะนั่งกินด้านในสุดท้ายเฮ้ยข้างนอกมีทะเลด้วยว่ะ
เนี่ย อากาศดีด้วย
<laughs> นี่แล้วพี่จีมีไปซื้อน้ำที่ตู้กดมา
ซื้อน้ำแล้วก็ซื้อวาซาบิ
อ๋อวาซาบิซื้อต่างหากใช่ไหมอ๋อใช่เขามีเศษโชยุ
ใช่
อุ้ยน่ากินมาก เอาจริงได้ feel มากนี่แหละ
ดีมาก
ตลาดแบบตลาดจริงเลยที่มิจิมาโอกินาว่า 4-5 รอบนะคะแต่ตลาดเนี้ยครั้งแรกเลย ได้ยินชื่อเสียงมาเนิ่นนานแล้วเพราะว่า
ใช่
คนโอกินาว่าบอกมาว่าโอ้ไปตลาดนี้ดิคนโอกินาว่าเขาไปซื้อของตลาดนี้กันนะ
อืมแต่ไม่รู้ว่าข้างหลังเปิดมาแล้ว
มีข้างหลัง เพิ่งเปิด
เนี่ยดีมาก
ว้าว
โอ้สุดยอดน่ากินมาก
ซาชิมิ โอ้โหสดจากตลาดหลังตลาดเป็นทะเลขนาดนี้
เนี่ย
กินก่อน อิตาดากิมัส อร่อยมาก สด
สดแน่นอน
แล้วก็ดูถูกมากกล่องเนี้ย500 เยน130 บาท
เนี่ยถูกมากนะ
ถูกมาก
น่ากินมากมิจิกินฮมมากุโรทูน่าดีที่สุดแต่ถูกมากด้วย อร่อยมากสดแน่นอน แล้วก็โชยุของโอกินาวะก็หวานนะใกล้ๆฟุกุโอกะเนี่ย
กินกับซาชิมิจะอร่อย
โชยุอร่อย อืม อร่อยมากถูกมากดีมาก
โอ้ทุกคนอันนี้ข้าวหน้าด้งนะคะน่ากินมากเอ๊ะ
แต่ฝนตก
ฝนตก
ฝนตก
เราต้องย้ายละ
อ่ะ
ดูฝนตก
เข้าไปข้างในดีกว่า
<laughs> สภาพ รีวิว ของจริงเนาะ
เร็วเร็วเร็ว
ย้าย มานั่งข้างในฝนตก ตกแบบกำลังให้ดูเลยนี่
ใช่ไหมได้เนาะ
ข้าวหน้าด้งนะคะ ยังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ให้ทุกคนดูแล้วก็ฝนตกมา
ใช่
เฮ้ยฝนตกสภาพ
อุตโอ้
ดูกระจกไม่เห็นเลยไม่เป็นไร เรียวมากบอกเลยมีคนบอกอยากให้รีวิวแบบของจริงจริง อันนี้แหละจริง
จริงจริงจริง
กินก่อนเรามาเที่ยงกว่าร้านปิดอยู่เนาะข้างหลังเนาะ
แนะนำปิดเยอะ
2-3 ร้านแล้วนะ
เนี่ยถ้ามาตอนเช้าน่าจะดีกว่านะมีปลาอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจับต่อตรงนี้ไม่อิ่มก็เดี๋ยวไปกลับไปตลาดเมื่อกี้ต่อ
เนี่ย แต่แนะนำที่นี่นะ local ถูก local คนดีด้วย
ตลาดหลังของจะถูกกว่า แล้วรู้สึกว่าสดมากโหอร่อยมากทุกคน แล้วเขาให้ปลาแบบนี้เนี่ย
นะมีให้นะ
เห็นปะ ปลาชิ้นใหญ่มาก
อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เข้าใจว่าปลาโอกินาว่า
เอาเหรอปลาโอกินาว่าเหรอ อร่อย
จริงจริงจริง
จริง ถูกมากซาชิมิตัวนี้ กินกันอย่างนี้เลยอ่ะ ร้านนี้นะคะขายเฉพาะปลามากุโระอย่างเดียวมากินเนาะ
ใช่เพราะว่าโอกินาว่าก็ปลาทูน่าดังนะครับจับได้
อร่อย ไปอยากกินตรงนี้เดี๋ยวไปกินตรงนู้นต่อ อ๋อจริงๆอิ่มแล้วนะ
อะไรกัน อิ่มนะ
เมื่อกี้ปลาทูน่าเยอะมาก
เยอะ มากถูกมากด้วย
คือเห็นว่าเยอะแล้วนะแต่แบบมันชิ้นแบบเป็นลูกเต๋าเลยทุกคนอิ่มมากแต่ว่าเพื่อทุกคนนะคะ พูดแล้วดูดีเลย ไปตลาดแรกต้องบอกก่อนตลาดข้างหลังนะคะเขาจะปิดทุกวันพุธ
ใช่
ก็วันพุธก็ไม่ต้องมาเนาะแต่ว่าตลาดแรกอะที่เช็คอะเขาบอกว่าเปิดทุกวันแต่ว่าก็แล้วแต่ร้านบางร้านเขาก็หยุดวันจันทร์มั่งวันอังคารแล้วแต่อะไรเงี้ยสลับกันไปนะ
นี่ นี่เลยดีนะครับ
แต่ว่าหยุดพร้อมกันหมดอะไม่มีนั่นเองนะคะ โอเคไปตลาดต่อไปดีกว่าจ้า
ไอ้ยา
เหมือนฟ้ากลั่นแกล้งเนาะเมื่อกี้ดูดิพอฉันจะถ่ายข้างนอกแม่งฝนตก พอยกกลับมาข้างในมันหยุด
ใช่ตอนนี้ร้อง จุงจุงจุง
โคตรเซ็ง
จุงจุงจุง
อะไรวะ
จุงจุงจุง
กลับมาแล้วจ้า เข้าไปเลย โอ้ตลาดเย็น คือทุกคนกินกันเยอะมาก กินอะไรดีอะหอยไหม
หอยไหมโอเค
เมื่อกี้เราไม่ได้กินหอยกินหอย ก็ดีเนาะมันเป็นแบบของ ทุกคนเรามาเจอร้านนี้นะคะ จะเป็นร้านหอยนางรมคือเขาจะแกะให้สดๆเลยอะอะไรจ้านี่แล้วเจ้าของร้านเลือกให้ด้วยนะ ได้มาแล้วทุกคนหอยนางรมน่ากินมากนี่แกะสดๆเลยนะคะ ไปกินที่ไหนดีมิจิ
กินที่หน้าตลาด
มาแล้วทุกคนนี่คือหอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ฉ่ำๆเลย ร้านนี้ดีมากตอนทีแรกอะที่เราถ่ายอะจะมีคล้ายๆแบบเหมือนกับเป็นแกะไว้แล้ว3ตัวใส่แพ็ค
นี่
เดินกลับมาอีกทีจะมีแบบเป็นสดกินสดดีกว่า หูตัวใหญ่มาก
โอ้โห
สุดยอดอิตาดากิมัส
น่ากินมากสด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 
ครีมมี่ สุดยอด
สดแน่นอน
หวาน สดมาก อยากให้มากินร้านเมื่อกี้เลยกิ๊กถ่ายไว้ ไม่ได้อ่านชื่อร้านที่มีรูปปลาแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ไปเลยจ้าร้านนั้นอร่อยมาก
ดีมาก
มิจิกินปะ
จริง ใส่ปอนด้วย
มิจิใส่พนสื่อนะคะเขาให้มาฟรีทุกคน
เนี่ยดีมาก ร้านนี้ดีที่สุดว่าสั่งโลโก้แกให้นะครับ
ใช่แกะให้สดๆนั่นเองนะคะ ว้าวกินไปแล้วจ้า เป็นไง
อร่อยมากครีมมี่แล้วก็หวานมากดีมากดีมากจริงๆ
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดที่มีชื่อว่า
โอเคทุกคน อร่อยมาก Tomari Iyumachi
บอกเลยว่าตลาดนี้ดีมากๆ แล้วก็อยู่ในเมืองนาหานั่นเองนะคะ สามารถเดินทางมาได้ ถ้าใครมาเที่ยวโอกินาว่าโดยการเช่ารถก็สามารถขับรถมาได้เลย เพราะว่ามีลานจอดรถแล้วก็จอดฟรีนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเที่ยวโดยนั่งรถสาธารณะ ก็สามารถนั่งรถไฟมาได้ เดี๋ยวเขียนชื่อสถานีไว้ให้ แต่จากสถานีเดินมาประมาณ 20 นาที แต่ถ้าสะดวกสบายต่อแท็กซี่มาเลยนั่นเองนะคะ
นั่งแท็กซี่ดีกว่า
แต่ว่าแนะนำให้มาเช้าอย่าให้เกินบ่ายโมง เพราะถ้างั้นเดี๋ยวร้านจะเริ่มปิดนั่นเองนะคะ จะมากินเป็นตั้งแต่เช้าเลยก็ได้นั่นเองนะจ๊ะ อร่อยมาก วันนี้อิ่มมากกินไปเยอะมากเลยคิดว่ากินไม่ไหวแล้วเพราะปลาทูน่าเยอะมากหมดไปทั้งหมด
3,000 เยน
3,000 เยนอ่ะ 2คนอ่ะ
ถูกมาก
ตอนนี้เป็นเงินไทย 660 บาท ถูกมาก
ถูกมาก
660 บาท อิ่มได้ 2 คนในตลาดแบบนี้ ของสดราคาถูกแนะนำตลาดนี้ ถ้ามาเที่ยวโอกินาว่าอย่าลืมพลาดนะคะ โอเคหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย